พ่อเบียร์เดอะวอยซ์ขับเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต เกิดเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางเกาะกลางถนนบริเวณหน้าวัดสามพรานหมู่เจ็ด ตำบลสามพรานจังหวัดนครปฐมหลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ชีพมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์พ่อของเบียร์เดอะวอยซ์ขับเก๋งหลับในพุ่งชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนเสียชีวิตหน้าวัดสามพรานจนครปฐม ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งทะเบียนสฤษีททหารสามเก้าเก้าเจ็ดกทมสภาพรถด้านหน้าแถบขวาพังยับกระจกรถแตกที่เบาะคนขับพบนายบุญส่งอัศดมงคลอายุห้าสิบหกปีสภาพบาดเจ็บสาหัสหายใจรวยรินเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันปั๊มหัวใจทำการช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลสามพราน จากนั้นได้รับแจ้งในเวลาต่อมาว่าเสียชีวิตเบื้องต้นคาดว่านายบุญส่งกำลังเดินทางกลับจากธุระและมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม สันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุอาจเกิดอาการหลับในจึงทำให้พุ่งชนเกาะกลางถนนร่างกระแทกอัดเข้ากับพวงมาลัยอย่างแรงจนได้รับบาดเจ็บ รายงานแจ้งว่านายบุญส่งเป็นพ่อของภัสรนันท์อัศดมงคลหรือเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องนักแสดงหญิงชื่อดังโดยในวันรุ่งขึ้นครอบครัวจะเดินทางมารับส่งที่ศิริราชและนำร่างไปดำเนินการตามประเพณีที่วัดบางช้างเหนือสามพรานจังหวัดนครปฐมต่อไป